สวัสดีครับเพื่อนๆ <laughs> วันนี้เลยผม เอาสูตรเก่าของอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับมาเปรียบเทียบ เพราะว่างวดที่แล้วของเขาเข้าโทษนะครับเข้าโต๊ดเข้าตัวกลับนั่นเอง แต่ว่าก่อนหน้านั้นก็ไม่ได้เข้ามาหลายงวดแล้วแต่ว่าเพราะว่าผมเห็นว่าเมื่อก่อนสูตรเขาเดินดีมากนะครับ เลยก็เอามาให้เพื่อนๆได้ มาเป็นแนวทางในการซื้อลอตเตอรี่นะครับ คงจะทันนะครับสำหรับวันนี้เอามาดูก่อนเลยนะครับ สูตรเก่าของอาจารย์ท่านนี้นะครับ ของ วันที่30เดือน12นะครับ <laughs> ก็คำนวณตั้งแต่เอาของงวดที่แล้วนะครับมาตั้ง008 217ก็ได้หลักร้อยก็ได้9ได้0ได้1หลัก10ได้8ได้2ได้3หลักหน่วยได้876ครับ876ออกอะไรครับงวดที่ผ่านมา นี่ครับ304 317 317ครับเห็นไหมครับ กลับกันเลยนะครับ เข้าโต๊ดนะครับงวดนี้ เห็นไหมครับ ผมว่าของเขาก็คงจะเดินดีเหมือนกันนะครับผมเลยเอามาฝากเพื่อนๆได้เป็นแนวทางนะครับ แล้วงวดต่อไปล่ะ สูตรของเจ้านี้นะครับของอาจารย์ท่านนี้นะครับหลักร้อยคำนวณได้1 2 3หลัก10 8 2 5เอ้ย8 2 3ครับขอโทษครับพูดผิด <laughs> หลักหน่วยครับ5 4 3มากับชุด2ตัวก่อนนะครับ เราตัดหลักร้อยออกไปก่อน ให้เหลือหลัก10กับหลักหน่วยครับ หลัก10ครับ8 5 8 4 8 3 2 5 2 4 2 3 3 5 3 4 3 3ครับที่วงกลมไว้ผมเน้นนะครับ คือมันตรงกับเลขชุดของผมครับ พอดีตรงกันเลย <laughs> เลข2ตัว25กับ24แต่ของผมมันเป็น52กับ5กับ42นะครับแต่ว่า อย่าเพื่อนๆเล่นตัวกลับด้วยนะครับ <laughs> เผื่อว่าสูตรของเจ้านี้อาจจะเข้าอีกก็ได้ <laughs> เพราะมันตรงของผมด้วย แล้วจับคู่3ตัวครับ3ตัวเอาหลักร้อยมาใส่ครับนี่ครับ หลักร้อยที่เป็นหลัก1หลักร้อยที่เป็น2หลักร้อยที่เป็น3เห็นไหมครับ <laughs> ที่ตรงกันครับกับของผมนี่ครับตัวนี้ครับ285นี่ ตรงกันนะครับ แล้วก็หลัก10หลักร้อยที่เป็น1ก็มี นี่185ครับ185 285 184ครับพวกเนี้ยอยากให้เพื่อนๆดูเป็นแนวทางแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันจะได้มีหลายช่องทางให้กับเพื่อนๆได้เลือกนะครับ รับชมวิดีโอทุกครั้งก็เหมือนที่ผมบอกแล้วครับให้ใช้วิจารณญาณเยอะๆเพราะว่า อย่างว่าแล้วครับสูตรหวยแต่ละสูตรนี่มันดิ้นได้ มันไม่สามารถจะเข้าได้ทุกงวดนะครับ สุดท้ายนี้ครับเพื่อนๆถูกหวยรวยๆทุกคนนะครับครับผมสวัสดีครับ